ก็วันนี้ที่เราเรียนกันก็คือตัวหลักๆ คือ work energy theorem ถูกปะเรานิยามปริมาณใหม่ขึ้นมาชื่อ kinetic energy เนาะ kinetic energy เป็นปริมาณที่เราใช้วัดสภาพการเคลื่อนที่หรือมาตรวัดสภาพการเคลื่อนที่ตัวใหม่ของเรา1ส่วน2 mv กำลัง2ถ้า kinetic energy เปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนมีความเร่งมีความเร่งต้องมีแรงตามกฎของนิวตันแต่ไม่ใช่แรงเฉยๆ สิ่งที่ทำให้ kinetic energy เปลี่ยนไม่ใช่แรงแต่เป็นผลบางอย่างของแรง เราเรียกว่างานจากแรงนั้น เพราะงั้นงาน W เท่ากับ F S เนี่ยมันคือผลของแรงในแง่พลังงาน แล้วเราก็พิสูจน์ออกมาแล้วเนาะมันจะได้เป็น work energy theorem ออกมา W เท่ากับ delta K หรือพูดเป็นภาษาคนก็คือในช่วงช่วงหนึ่งทำงานใส่ไปเท่าไหร่ พลังงานจลน์เปลี่ยนไปเท่านั้น พลังงานจลน์ตอนแรก 20 จูล พลังงานจลน์ตอนหลัง 40 จูล ก็แปลว่าระหว่างทางเราต้องได้พลังงานจลน์ 20 จูลถูกไหมก็แปลว่ามีคนทำงานใส่เรา 20 จูลนั่นเอง พลังงานจลน์ตอนแรก 40 จูล พลังงานจลน์ตอนหลัง 30 จูล ก็แปลว่าระหว่างทางมีคนหลอยเอาพลังงาน 10 จูลออกจากระบบ เราก็ต้องทำงานได้ลบ 10 จูลระหว่างช่วงนี้ นี่คือ work energy theorem